สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 4 จตุรอาชา หรือว่ากาลวิบัติ4อัศวินกัมมังงะตอนที่ 102 เมื่อทีนี้ได้ถูกกำจัดโดยราชาอาเธอร์ และแม็กดับก็ได้พ่ายแพ้จากการโจมตีของชยอน พาได้ตัดมาที่อาณาจักรคาเมลอตเสียงของกินิเวียที่ได้ถูกจับเนี่ยก็ได้พูดออกมา และแล้วผู้ติดตามของนายก็ได้ตายไปทั้งสองคน โดยที่สี่จตุรอาชาไม่รับบาดเจ็บอะไรเลย ก็อย่างที่ได้มีการบอกในคำทำนายตั้งแต่แรกแล้ว ว่าทำอะไรไปสุดท้ายเนี่ยก็ไม่เห็นผลอะไรหรอก และเหมือนตอนนี้จะเป็นการยืนยันการตายของทั้งคู่แล้ว นั่นก็คือแม็กดับกับทีนิช สิ้นวินาทีนั้นอาเธอร์นะฮะก็ได้จับใบหน้าของตนเอง จากนั้นตัวของกินิเวียเนี่ยก็ได้พูดต่อ มันเหมือนกับว่าฉันน่ะบอกไปแล้ว สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่าตัวนายไม่เชื่อ และนายก็ส่งเขาไปตายเอง นี่แหละคือการกระทำของการใช้คำสาปย้อนกลับละ จากนั้นตัวของไอรอนไซด์เนี่ยก็ได้พูดออกมา เพื่อเป็นการตอบโต้การทรยศ สุดท้ายแล้วการฆ่านางทิ้งเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีอยู่ดี เพราะนั่นคือตัวเลือกอันดับหนึ่งที่ต้องมาก่อน ความปลอดภัยของอาณาจักรคาเมลอต จากนั้นกีนิเวียเนี่ยก็ได้พูดต่อเฮ้ยแล้วตอนนี้เข้าใจหรือยังล่ะว่าสิ่งที่ฉันได้พูดไปหมายถึงอะไร ความสามารถของฉันเลยคือการเห็นอนาคต เพราะฉะนั้นแล้วการจะมาขัดขืนและขัดคำสั่งจากอนาคตที่ได้เห็นน่ะมันมีค่าใช้จ่ายราคาสูงที่ต้องการฝ่าฝืนโชคชะตา จากนั้นภาพมาตัดมาหาตัวของไอรอนไซด์ไอรอนไซด์เนี่ยก็ได้พูดออกมา Your Majesty คือว่าตอนนี้ผมคิดว่าเราไม่ควรลดการ์ดลง ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะพยายามในการฝ่าฝืนกับโชคชะตาไปแล้วก็ตาม แต่แล้ววินาทีนั้นตัวของอาเธอร์นะฮะที่กำลังปิดใบหน้าเนี่ยจริงๆแล้วตัวเขากำลังกลั้นขำตัวเขาก็ได้หัวเราะออกมา <laughs> ถึงยังไงซะตอนนี้นะพวกเรากำลังพูดถึงเรื่องที่มันไม่ได้แลดูใหญ่เลยนี่นะ ค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียสละเลยคือ คนสองคน กับการทดสอบว่าการฝืนโชคชะตานะสามารถทำได้ไหม สุดท้ายแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันก็คุ้มค่าไม่ใช่เหรอ ขณะที่อาเธอร์กำลังพูดอยู่กินิเวียตอนนี้นะฮะถึงก็ตกใจในความคิดของราชาอาเธอร์ จากนั้นอาเธอร์เนี่ยก็ได้พูดต่อ เพราะฉะนั้นแล้วจากที่ได้มีการกล่าวไป ถึงพวกนั้นจะบาดเจ็บมากแค่ไหน สุดท้ายแล้วคือพวกทรยศ ซึ่งพวกมันนะพอบาดเจ็บนิดหน่อยก็เลือกในการบอกเรื่องของเรา ส่วนในพวกอัศวินในคำทำนายทั้งสี่เหรอ <laughs> พูดแล้วน่าขำ เอาจริงๆแล้วก็แค่ไอ้พวกเด็กเมื่อวานซืนอายุ16 ปี เหมือนว่าตอนนี้พวกเราเนี่ยมีบางอย่างต้องทำแล้ว เอาละกินิเวีย บอกฉันมาว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น ฉันต้องการรู้ถึงเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ จากนั้นกินิเวียเนี่ยก็ได้ตอบไป ทั้งที่นายรู้อยู่แล้ว ราชาเธอว่าความจริงแล้วตัวนายไม่สามารถเปลี่ยนได้ แต่นายก็ยังฝืนโชคชะตาอย่างนั้นเหรอ ซึ่งเมื่อสิ้นคำพูดนั้นตัวของราชาเธอเนี่ยก็เริ่มจริงจัง ที่เธอควรทำเลยคือ แค่อ่านความคิดและกระดกลิ้นของเธอในการตอบฉันก็พอ อย่าได้พูดในสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะว่าตอนนี้ฉันรู้เลยคือ พวกมันตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ดาวแมรี่ถูกไหมล่ะ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่มันได้พูดออกมาเอง และพลังคายโดสโคปของเธอน่ะก็มองเห็นแบบนั้น ซึ่งเมื่อกินิเวียได้ฟังเนี่ยตัวของกินิเวียก็ได้เหงื่อตก และจากนั้นตัวเธอเนี่ยก็ได้พูดออกมา หลังจากที่ทีนี้และแม็กดับได้ล้มเหลวไป ตัวนายก็ได้ส่งนักฆ่าอีก3ครั้งเพื่อไปโจมตี อาเธอร์เนี่ยก็ได้พูดต่อ และผลลัพธ์เลยคือกีนิเวียเนี่ยก็ได้พูดตอบมา 2 ครั้งที่นายได้ส่งไปนะถูกฆ่าทั้งหมด 4 คน จากนั้นไอรอนไซด์เนี่ยก็ได้พูดแทรกทางนั้นเราควรส่งเป็น2เท่านะขอรับฝ่าบาท แต่อาเธอร์เนี่ยก็ได้ตอบกลับ มนุษย์เนี่ยคือทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดส่งไปตายเนี่ยทรัพยากรจะไม่สามารถหาใหม่ได้ และการส่งไป2เท่าไม่ได้แปลว่าเราจะชนะ เพราะฉะนั้นแล้วจงฟังฉันหลอไอรอนไซด์ฉันจะให้เวลานายในการเลือก6อัศวินในการเข้าโจมตี และเมื่อนายสามารถเลือก6อัศวินนั้นได้ ก็ให้พี่ชายในสายเลือดของนายได้เข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยกลายเป็น7คน เมื่อไอรอนไซด์ได้ฟังคำพูดนั้นไอรอนไซด์เนี่ยก็ได้ตกใจ แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่สวนนะขอรับ แต่อาเธอร์เนี่ยก็ได้พูดกับไปได้แล้ว ราชาได้ออกคำสั่งไปแล้ว จากนั้นภาพไปตัดมาหาเดียวด้าเดียวด้าตอนนี้เนี่ยกำลังฝึกซ้อมดาบ และเหมือนลุงเขาตอนนี้เนี่ยกำลังฝึกซ้อมด้วย เสียงของลุงเขาเนี่ยก็ได้พูดออกมาเดียวด้าคือว่าลุงต้องไปแล้วนะ จากนั้นเดียวด้าเนี่ยก็ได้ตอบกลับเหนื่อยมากเลยท่านลุง คือรู้อยู่ว่าลุงน่ะแข็งแกร่ง แต่ไม่คิดว่าลุงน่ะจะแข็งแกร่งขนาดนี้ จากนั้นลุงเขาเนี่ยก็ได้ตอบกลับเดียวด้าเมื่อไรก็ตามที่เจ้าได้แข็งแกร่งขึ้น เมื่อนั้นเจ้าจะสามารถเหวี่ยงดาบภายใต้หลังของลุงได้ เดียวด้าตอนนี้ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ยิ้มด้วยความสุข อย่าบอกท่านพ่อนะท่านลุง เพราะว่าท่านพ่อนะต้องกังวลเรื่องนี้มากแน่ จากนั้นลุงของเดียวด้าเนี่ยก็ได้ตอบกลับ มันก็ต้องมีบอกกันบ้าง แต่แบบบอกแค่บางส่วนหรือพอสมควรนั่นแหละ ไม่งั้นแล้วก็มีหวังลุงโดนย้อนหลังแหงจากนั้นเดียวด้าเนี่ยก็ได้พูดต่อ นี่จะว่าไปแล้วท่านลุงว่าแต่ว่าเรื่องที่ท่านลุงได้พูดมาน่ะมันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นงั้นเหรอ ลุงของเดียวด้าเนี่ยก็ได้ตอบกลับไป ตอนนั้นลุงคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของลุงแล้วก็พี่สาวไม่สิต้องบอกว่าแม่ของเจ้าซะมากกว่า หมายถึงว่าตอนที่เจ้ายังเป็นเด็กอยู่นั่นแหละ <laughs> ที่ตอนนั้นหลายอย่างนะก็รู้สึกไม่ค่อยชอบมาพากลเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วก็ได้พบกับเมืองเก่าเมืองหนึ่งที่ทางเหนือของคาเมลอตและพอวันนั้นได้มาถึงตัวลุงแล้วก็แม่ของเจ้าน่ะต่างได้เมาแป้นแล้วก็วิ่งทั่วเมืองกันเลย และพ่อของเราตอนนั้นต่างก็ไล่ตีในสิ่งที่พวกเราทำตัวทะเลถลายซึ่งต้องบอกเลยว่าที่นั่นน่ะเป็นที่ที่มีความสุขมากเลยล่ะ จากนั้นตัวของเดียวด้าเนี่ยก็ได้ตอบกลับมา แล้วทำไมท่านพ่อต้องโกหกด้วย ท่านพ่อบอกว่าที่อาณาจักรบริทาเนียน่ะมีแต่สิ่งของที่มันอันตรายเต็มไปหมดเลย คือผมน่ะเกลียดความรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมจากนั้นลุงเขาเนี่ยก็ได้ตอบกลับไป ดิออด้าเด็กหนอเด็ก คือว่าลุงเข้าใจอยู่ความรู้สึกที่เจ้าน่ะกำลังคิดอยู่นะ แต่ว่าจะว่าไงดีอ่ะคือว่าน้องชายของลุงไม่สิพ่อของเจ้าน่ะก็ไม่ได้โกหกหรอก คือทุกอย่างนะลุงสามารถบอกได้ และลุงก็มั่นใจมากเลยว่า สิ่งที่พ่อของเดียวด้าได้บอกมานะทุกอย่างนะมันล้วนแต่เป็นความจริง และมันเกิดขึ้นจากความรักจากก้นบึ้งของหัวใจ แต่แล้ววินาทีนั้นก็ได้มีอีกาบินมา เสียงของลุงเดียวด้าเนี่ยก็ได้ตอบกลับไป น้องชายข้างั้นเหรอ จากนั้นอีกาเนี่ยก็ได้พูดออกมา ตอนนี้ตัวข้านั้นมีบางอย่างที่รับคำขอร้องมาจากพระราชา และตัวข้านะตอนนี้ก็ยังคงติดงานอยู่ต้องขอโทษด้วย จากนั้นตัวของลุงเดียวด้าเนี่ยก็ได้ตอบกลับไป รับทราบแล้วน้องชาย เดี๋ยวพี่ชายจัดให้เอง จากนั้นก็ได้มีคนสองคนเนี่ยพูดออกมา เดี๋ยวพวกเราจะดูแลเซอร์เดียวด้าให้ เมื่อสิ้นคำพูดนั้นเสียงของอีกาเนี่ยก็ได้พูดต่อ ข้าต้องขอประทานอภัยด้วยท่านพี่ แต่ว่าข้าต้องขอฝากภารกิจนี้ไว้กับท่าน ฝากด้วยล่ะ อัศวินมอร์ทัช และจากนั้นภาพตัดมาที่เมืองวอร์ไนอีกครั้ง กลุ่มของเพอร์ซิวัลเนี่ยกำลังเตรียมออกเดินทาง แต่พวกเขาเนี่ยกำลังไว้อาลัยให้กับศพของเจด และขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังยืนไว้อาลัยกัน เสียงของเททิสเนี่ยก็ได้พูดออกมา ตัวข้าไม่เคยคิดเลยว่าความสูญเสียและความทรมานจะมาเร็วขนาดนี้ ดังนั้นแล้วข้าจะขอรับผิดชอบ ต่อร่างกายของเจ้าเพื่อนำเจ้านั้นกลับบ้าน จากนั้นเสียงไอโซเนี่ยก็ได้พูดออกมา หลับให้สบายนะเจด และจากนั้นดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดต่อ พวกเรานะจะนึกถึงนาย แต่แล้วเสียงของเททิสเนี่ยก็ได้ถามเจ้าชายทิสซันต่อ ว่าแต่ว่าพวกเจ้าน่ะยังคงดำเนินภารกิจต่อไปในการจะไปที่อาณาจักรคาเมลอตงั้นสินะ ทิสซันเนี่ยก็ได้ตอบกลับมา เลดี้เททิสคือว่าจริงๆแล้วเราได้ข้อมูลบางอย่างมา เททิสเนี่ยก็ได้ถามกลับไป ข้อมูลเหรอ จากใคร ซึ่งเมื่อสิ้นคำพูดนั้นตัวของอีโอเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวมาและทิสซันก็ได้พูดออกมา เธอมีชื่อว่าเลดี้โอน่ะเธอเป็นเผ่าปีศาจซึ่งเมื่ออีโอได้มาถึงตัวของชิออนกับไอโซเนี่ยมันจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ จากนั้นอีโอเนี่ยก็ได้พูดออกมา ข้าต้องเสียใจด้วยกับเรื่องที่ได้เกิดขึ้นทั้งหมดนะส่วนหนึ่งเป็นเพราะข้าที่ทำให้เจ้าต้องเสียพวกพ้อง วินาทีนั้นไอเน่เนี่ยก็ได้พูดแทรกถ้าเกิดมีข่าวกรองบางอย่างเรื่องของอาณาจักรคาเมลอตในการเดินทางไปแล้วก็รีบบอกเรามาซะ แต่ถ้าเกิดสิ่งที่เธอบอกมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็พวกเราไม่ให้อภัยเธอแน่ ซึ่งเมื่อสิ้นคำพูดนั้นตัวของไอโอเนี่ยก็ได้หันหลังและเขาเนี่ยก็ได้พูดกลับไป งั้นตอนนี้พวกเจ้าก็ตามข้ามา ดอนนี่เนี่ยก็เลยถามต่อตามไปไหนกันล่ะ คือเธอจะมาบอกให้เราตามเธอไปที่ดาวแมรี่ทั้งที่เรากะจะไปแล้วเนี่ยนะ แต่ไอโอเนี่ยก็ได้ตอบกลับมา เปล่า ไม่ใช่ดาวแมรี่ ที่ที่พวกเรากำลังจะเดินทางกันไปเลยคือ ดินแดนเผ่าปีศาจ ซึ่งมาสิ้นคำพูดนั้นเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้พูดออกมา ดินแดนปีศาจมันคืออะไรอ่ะ ทุกคนตอนนี้ถึงกับเหวอจากนั้นดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดออกมา ดินแดนปีศาจก็เหมือนกับประเทศประเทศหนึ่งอะไรงั้นน่ะ และนาซีเนี่ยก็ได้พูดต่อ เอาเป็นว่ามันคือบ้านของโดโชมอนเต้กันแล้วกันทำให้ตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยเริ่มตื่นเต้นมากกับการจะได้พบบ้านของโดโชมอนเต้ จากนั้นนีโอนะฮะก็เดินมามองหน้าเพอร์ซิวัล เพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้ถามไป มีอะไรงั้นเหรอ ว่าแต่ว่าหน้าฉันมีอะไรติดเหรอ และไอโอเนี่ยก็ได้พูดกลับมา อย่าบอกนะว่าเจ้าคือเพอร์ซิวัลนะ ซึ่งมาสิ้นคำพูดนั้นเพอร์ซิวัลตอนนี้ก็เลยทำหน้างง เอ๋